ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย สวัสดีครับคุณตุ้ย
สวัสดีครับ
นะฮะเห็นบอกจะทำเมนูโชว์ในรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะฮะแต่ก่อนจะทำถามนิดนึงยังไม่เอากระสอบทรายออกเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ มันเข้ากับบรรยากาศของอาหารที่เราทำวันนี้ครับ
โอ้โหจะทำเมนูอะไรนะครับ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ
เลยเป็นหาดทราย
ใช่ครับ
อ๋อกาศมันท่วมใหม่ไม่โดนเลย
แน่นอนครับ
กันได้เลยเอาอยู่
แน่นอนครับผม เอาอยู่ครับแน่นอน
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปดูครับปลาหมึกผัดไข่เค็มครับเชิญนะ ช่วง 2,000 ทำมาโชว์กับเวิลด์แก๊ส โอ้โหนี่เตรียมเครื่องไว้เต็มไปหมดเลยผัดกินบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
อร่อยไหม
ก็พอกินได้ครับ
พอกินได้อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวมาดูครับปลาหมึกผัดไข่เค็ม เสร็จแล้วนะฮะปลาหมึกผัดไข่เค็มเดี๋ยวลองชิมดูหน่อยนะ
เชิญครับ
คุณทำอร่อยแน่นะ
ได้ครับแน่นอน
แน่นอนนะฮะแต่ว่าก่อนจะชิมนะคุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาได้นะครับตามช่องทางต่างๆนะครับเราจะไปถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็เกิดทำเสร็จแบบนี้นะครับรับไปเลย 2,000 บาทจากเวิลด์แก๊สนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ สนับสนุนโดยแก๊สหมดกดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สยามสแควร์นะครับร้านเนี่ยเป็นร้านขายราเมงครับแล้วก็บอกว่ามีการเลือกเส้นได้ด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับว่าเป็นจริงหรือเปล่า ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยแก๊สหมดกดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านนี้ชื่อว่าอะไรนะฮะ
ร้าน Ramen Suteiji ครับ มันมาจากคำว่าภาษาอังกฤษคำว่า stage ซึ่งคอนเซปต์ทางร้านเราเนี่ยจะเป็นโรงละคร คล้ายๆเราเอาแบบโรงละครคาบุกิมา แล้วก็ครัวที่เราเปิดเนี่ยเราก็เป็นเสมือนว่าเป็นเวที
ผมได้ยินมาว่าร้านเนี่ยราเมงเนี่ยสามารถเลือกความเหนียวของเส้นได้
ใช่ครับผม
มันมีกี่ระดับครับ
มันมีทั้งหมด 3 ระดับครับ ลำดับแรกคือหนึบครับ คือไอ้ระดับเนี่ยมันแตกต่างตรงที่ว่าเส้นเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ แต่ระยะเวลาในการลวกเนี่ยจะแตกต่างกัน
แตกต่างกัน
ยิ่งมากจะยิ่งนุ่มครับ
ระดับ2ล่ะ
ระดับ 2 ก็เป็นปานกลางครับผม
อ๋
ครับผมไม่นุ่มเกินไปแล้วก็ไม่แข็งกระด้างจนเกินไปครับ
อ คือมันจะไม่อ่อนเกินไปนะแล้วมันอยู่ในกลางๆกำลังดี
ใช่ใช่ใช่กลางๆครับกำลังดี
ลำดับสุดท้าย
ก็นุ่มเลย
นุ่มเลย
ครับ
น้ำซุปเหมือนกันไหมน้ำซุป
น้ำซุปตัว base น้ำซุปจะเหมือนกันหมดนะครับราเมงเพราะว่ามัน
ครับเป็นน้ำซุปอะไรโชยุกระดูกหมู
เป็นน้ำซุปกระดูกหมูล้วนๆเลยครับก็คือเราต้มสดๆอยู่ชั้น
อ๋อ
3 มันใช้เวลาเคี่ยวประมาณแบบ10 ชั่วโมงครับ
แต่ผมเห็นบอกมีหน้าหนึ่งเป็นไฮไลท์เลยใช่ไหมเป็นหมูเป็นอะไร
อ๋อใช่ครับเป็นหมูสับซอสแดงครับผมครับรสชาติราเมงร้านจานเนี้ยจะรสชาติจะจัดจ้านหน่อยคนไทยจะชอบ
หมูสับซอสแดง จัดจ้านหน่อย ที่นี่มีราเมงกระทะร้อนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะเป็นคล้ายๆเป็นเส้นเหมือนเป็นยากิอะครับผม ก็คือเราจะลงกระทะร้อนเสร็จ แล้วก็ตอนเสิร์ฟเนี่ยเราก็จะเสิร์ฟพร้อมน้ำซุป แล้วก็จะไปราดให้ที่โต๊ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนราดเนี่ยเราก็จะราดนับด้วย
นับด้วยใช่ไหม
นับด้วยครับ นับ1ถึง6มันก็จะเป็นไฮไลท์ว่าคำที่ 6 เราก็จะพูดว่าล็อกคุโรทุกคนเด็กในร้านทั้งหมดก็จะพูดล็อกคุโร
แล้ววิธีการทานก็คือต้องคลุกให้เข้ากันเส้นมันจะกรอบๆนุ่มๆเป็นกระทะร้อนนะฮะแหมบอกคลุกแล้วยิ่งน่าทานเข้าไปใหญ่เลย กรอบๆกรุบๆอารมณ์มันจะประมาณเหมือนที่เราชอบกินบะหมี่กึ่งอ่ะแล้วแบบว่ากรุบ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 อันนี้อาจจะนุ่มกว่าหน่อยนึงนะฮะแล้วก็รสชาติจัดจ้านแล้วก็หอมส่วนจานนี้เนี่ยเป็นราเมงรสเผ็ดอ่ะ ที่ผมสังเกตคือราเมงร้านเนี่ย เส้นจะเล็กมากอาจจะเป็นเพราะสูตรของเขามาจากร้านโมฮิจังนะครับที่อยู่ฟุกุโอกะเนี่ยมีรูปด้วยมีคนเข้าคิวเพียบเลยนะ ผมชอบอันเนี้ยดูน่าทานมากปกติเรากินเกี๊ยวซ่านี่จะราดแต่โชยุอย่างเดียวอันนี้เนี่ยโอ้โหก็แต่งมาซะทรงเครื่องเลยโอ้โหนี่น่ากินนะ อร่อยด้วยวันนี้เราก็มีแก๊สบรรจุ15 กิโลจากเวิลด์แก๊สมอบให้1ถังนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวกับเวิลด์แก๊สมอบให้ด้วย
ครับผม ครับขอบคุณนะครับ
นะครับปกติสั่งแก๊สร้านไหนครับ
ร้านโพธิ์ทองครับผม
โพทองนะฮะเดี๋ยวเราไปมอบโชคกันต่อเลยครับ
โพธิ์ทอง ครับ
วันนี้ครับร้านราเมงนะครับแนะนำมาบอกว่าสั่งแก๊สร้านโพทองหรือร้านเคเทพบรินนะครับเราก็เลยมามอบจากเวิลด์แก๊สนะครับให้ 1,000 บาทนะครับ
ครับขอบคุณสำหรับรายการตี๋อ้วนครับ
ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปน33ปนจยานนาวากรุงเทพ10120รับทันที 1,000 บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดย น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้เครื่องทำน้ำอุ่นและเตาแก๊สลัคกี้เฟรม น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นช่วงแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอนโบตันปี56โอ้ยสวัสดีครับเฮียสมชัยใช่ไหม
ครับ
ผมอยากจะได้ยาบำรุงหัวใจหน่อยนะครับ
จะเอาอย่างไงดีล่ะครับ
มีแบบไหนบ้างครับ
จะเอาแบบบำรุงหัวใจหรือว่าขาดคนดูแลครับ
เฮ้ยนี่ตลกจริงๆแม่ตลกขนาดนี้ต้องรับมุกผมทันแน่เลยน้ำอะไรยืนได้
น้ำตื้นไง
โอ้ตีก่อนตอบด้วยน้ำตื้นถูกครับเฮียแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะหาอะไรแก้หิวนี่ต้องกินอะไรครับแถวเนี้ย
จะมีก๋วยเตี๋ยวโบราณต้มยำตรงนี้ฮะปลาหลอด
ป้ารอดแล้วคนกินจะรอดไหมเฮียถ้างั้นเนี่ยนะครับรับมุกผมทันขนาดนี้นะครับผมมีผลิตภัณฑ์โบตันนะครับมอบให้สลันเวชภัณฑ์ด้วยนะครับเดี๋ยวเตรียมยาบำรุงสมองด้วยนะครับช่วงนี้เฮียตอบถูกทุกร้านเลย
ครับผม
รอดละได้กินก๋วยเตี๋ยวป้ารอดนะฮะร้านสลันเวชภัณฑ์เขาแนะนำมาอยู่เพชรเกษม 39/1 นะครับแจกเป็นล้านครับโชควิ่งชนคนโอมโบตันปี56นะครับแจกซูซูกิสแมัชทองคำและรางวัลอื่นๆอีกเพียบนะครับเดี๋ยวจบเบรกนี้ไปดูกติกานะครับคุณผู้ชมเผื่อจะได้โชคแบบเขา สนับสนุนโดยแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอนโบตันปี56